ถ้าคุณคิดว่าความลับในบ้านจะถูกเก็บซ่อนตลอดไปคุณคิดผิด เพราะเรื่องจริงอื้อฉาวครั้งนี้จะเผยให้เห็นด้านมืดที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เมื่อแม่ยายกับลูกเขยแอบสัมพันธ์ต้องห้ามขณะที่พ่อตาป่วยหนัก แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เคยรู้กลับซ่อนอยู่ใต้หลังคา และความจริงที่เปิดเผยออกมาจะทำให้คุณขนลุกไปจนถึงนาทีสุดท้าย ค่ำคืนหนึ่งในบ้านไม้เก่า เสียงลมพัดกรูผ่านหน้าต่างที่ปิดไม่สนิท กลิ่นยาของพ่อตาที่นอนป่วยคลุ้งไปทั่วห้องโถง บรรยากาศกดดันจนทุกลมหายใจหนักหน่วง ลูกเขยนั่งเงียบอยู่มุมห้อง เหงื่อซึมบนหน้าผากแม้ว่าอากาศจะเย็น สายตาเขาเหลือบไปที่แม่ยาย หญิงวัยกลางคนที่ยังมีเสน่ห์ดึงดูด แววตาของเธอเหมือนซ่อนบางอย่างเอาไว้ แม่ยายเดินช้าๆเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าดังก้องไปทั่วบ้านที่เงียบสงัด หัวใจของลูกเขยเต้นแรงจนได้ยินชัดเจนในอกตัวเอง เขาได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากเส้นผมของเธอ กลิ่นนั้นปะปนกับกลิ่นยาขมของพ่อตา ชวนให้รู้สึกสับสนและหวาดหวั่น มือของแม่ยายแตะที่ไหล่เขาเบาๆ สัมผัสนั้นทำให้ร่างกายแข็งทื่อ เสียงหอบเบาๆของเธอดังขึ้นใกล้หู เหมือนเป็นคำเชื้อเชิญที่ยากจะปฏิเสธ ขณะที่บรรยากาศตึงเครียดถึงขีดสุด เสียงไอแห้งๆของพ่อตาก็ดังขึ้นจากห้องข้างใน ทั้งสองสะดุ้งหัวใจเหมือนจะหยุดเต้น ลูกเขยหันไปทางประตูด้วยความตกใจ ประตูไม้เก่ากระรอบแกรบเหมือนพร้อมจะเปิดออกทุกเมื่อ ความเงียบกลับมาปกคลุม แต่เป็นความเงียบที่กดดันจนแทบหายใจไม่ออก แววตาของแม่ยายยังคงจับจ้องไม่ละไป ลูกเขยรู้สึกเหมือนกำลังถูกดักจับในกับดักลึกลับ ความผิดชอบชั่วดีเริ่มสั่นคลอนในใจเขา เสียงฝนโปรยลงมาบนหลังคา กลายเป็นฉากหลังที่ยิ่งเพิ่มความกดดัน ราวกับธรรมชาติกำลังเตือนถึงสิ่งต้องห้าม ลูกเขยกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือ เลือดไหลซึมแต่เขาไม่รู้สึกเจ็บ มีเพียงความร้อนรุ่มที่กัดกินอยู่ในอก และในวินาทีนั้นเอง เสียงบานประตูห้องของพ่อตาค่อยๆแง้มออก แสงสลัวลอดออกมาเป็นเส้นบาง สายตาของทั้งคู่หันไปพร้อมกัน หัวใจเต้นทีจนแทบระเบิดออกจากอก เงาของพ่อตาปรากฏอยู่ที่ขอบประตู ร่างผอมแห้งไหล่โค้งเหมือนจะหัก เสียงหายใจครืดคราดดังก้องไปทั่วบ้าน ทุกก้าวย่างที่เขาเดินออกมาเหมือนเสียงค้อนทุบลงบนหัวใจของทั้งสอง ลูกเขยนั่งนิ่งเหมือนหุ่นไม้ ใบหน้าซีดเผือดเหงื่อเย็นไหลเป็นสาย แม่ยายเบือนหน้าหนีสายตาหลบเลี่ยง แต่ดวงตาของพ่อตาเต็มไปด้วยความสงสัยและเจ็บปวด เขาหยุดยืนอยู่ตรงกลางห้อง กลิ่นยาขมและกลิ่นชื้นจากเสื้อผ้าที่ไม่ได้ซักผสมกัน บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบขยับตัวไม่ได้ พ่อตาใช้มือที่สั่นเท้าเกาะประตูไว้ ดวงตาแดงก่ำมองตรงมายังทั้งสองคน ทำไมเงียบกันเสียงแหบพร่าดังขึ้น คำพูดสั้นๆแต่แฝงด้วยแรงกดดันมหาศาล ลูกเขยกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เสียงหัวใจเต้นดังราวกับจะทะลุออกมา แม่ยายยกมือปิดปากน้ำตาคลอเบ้า สายฟ้าผ่าลงกลางฟ้า แสงวาบสว่างเข้ามาในห้อง เผยให้เห็นสีหน้าของทั้งสามชัดเจน พ่อตามองสลับไปมา ระหว่างเมียของตนกับลูกเขยผู้ที่ไว้ใจ ลูกเขยพยายามจะพูดแต่เสียงขาดหาย ความกลัวพันธนาการเขาจนแทบหายใจไม่ออก แม่ยายก้าวถอยหลังช้าๆมือสั่นระริกเหมือนกำลังถือความลับที่หนักอึ้ง พ่อตาเริ่มก้าวเข้ามาในห้อง เสียงพื้นไม้ลั่นเอียดดังทุกครั้งที่เขาเหยียบ ความมืดที่แทรกซึมทุกมุมห้องยิ่งทำให้บรรยากาศน่าหวาดหวั่น ลูกเขยหลับตาแน่น ภาพสัมผัสต้องห้ามที่เพิ่งเกิดขึ้นยังวงเวียนในหัว เหมือนเสียงกระซิบของปีศาจที่ไม่ยอมปล่อย พ่อตาหยุดตรงหน้า สายตาคมกล้าเหมือนทะลุทะลวงเข้าไปถึงข้างในจิตใจ ลมหายใจหนักอึ้งของเขาทำให้ทั้งห้องเหมือนแคบลง ลูกเขยขยับตัวไม่ไหว แม่ยายกัดริมฝีปากจนเลือดซึม เสียงนาฬิกาบนผนังเดินช้าและดังผิดปกติ ทุกวินาทีเหมือนยาวนานจนทรมาน พ่อตายกมือขึ้นชี้ตรงมาที่ลูกเขย มือสั่นเทาแต่เต็มไปด้วยพลังโกรธเกรี้ยว แววตานั้นเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้เอ่ย ลูกเขยหายใจติดขัด สมองว่างเปล่าไม่รู้จะหาคำแก้ตัวจากที่ไหน แม่ยายสะอื้นเบาๆพยายามจะพูดบางอย่าง แต่เสียงสะอื้นขาดหายไปกับเสียงฟ้าร้อง ความจริงที่ปิดบังมานาน กำลังจะถูกฉีกกระชากออกมาในค่ำคืนนั้น พ่อตายืนนิ่งร่างกายสั่นสะท้านเหมือนจะล้มลงได้ทุกเมื่อ แต่แววตากลับแข็งกร้าวกว่าที่เคย ลูกเขยรู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ ทุกอนูของความผิดกำลังเผาไหม้จากข้างใน แม่ยายก้าวเข้ามาข้างหน้า เธอยกมือไหว้พ่อตาน้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงของเธอสั่นเครือฉันขอโทษ คำสารภาพที่ไม่เต็มประโยคเหมือนระเบิดกลางห้อง ลูกเขยสะดุ้งหัวใจเหมือนถูกมีดกรีด พ่อตาเบิกตากว้าง ดวงตาที่เคยอ่อนแรงจากโรคภัยกลับแข็งแรงขึ้นมาในทันที เสียงหอบหายใจกลายเป็นเสียงครางต่ำเต็มไปด้วยโทสะ เขาทรุดตัวลงนั่งเก้าอี้ไม้ที่เก่าและโยกคลอน มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน สายฟ้าผ่าอีกครั้งสว่างว่าไปทั่วบ้าน ลูกเขยเห็นดวงตาของพ่อตาชัดเจน ในแววตานั้นไม่มีเพียงความโกรธ แต่มีความเจ็บปวดลึกเกินกว่าจะบรรยาย เป็นการทรยศที่บาดลึกยิ่งกว่ามีด แม่ยายยกมือปิดหน้าสะอื้นหนัก ร่างเธอสั่นไหวเหมือนจะล้มลง ลูกเขยหันไปมองเขาอยากพูดอยากแก้ไข แต่ทุกคำที่ผุดขึ้นมาก็เหมือนถูกกลืนหาย ในห้องเหลือเพียงเสียงนาฬิกาเดินกับเสียงฝนที่ถาโถม พ่อตาเงยหน้าขึ้นช้าๆริมฝีปากขยับพูดประโยคที่แผ่วเบาแต่ชัดเจน ฉันเชื่อใจพวกเธอ คำพูดสั้นๆนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจทั้งสอง ลูกเขยหน้าชามือเย็นเฉียบ แม่ยายทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก เงียบงันครอบคลุมห้องอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่หนักอึ้งกว่าครั้งไหน ลูกเขยหันไปมองประตูที่เปิดแง้ม เหมือนเป็นประตูที่เชื้อเชิญให้หลบหนี แต่เขารู้ว่าไม่สามารถหนีจากสายตาของพ่อตาได้ สายตานั้นยังคงจับจ้อง เหมือนมีคมมีดหลายเล่มกรีดแทงไม่หยุด ลูกเขยตัวสั่นหัวใจเต้นแรงรัว เขารู้สึกได้ถึงกลิ่นเลือดจางๆจากเล็บที่จิกเข้าฝ่ามือ ความร้อนรุ่มผสมกับความหนาวเย็นจนสับสน แม่ยายค่อยๆพยายามลุกขึ้น แต่พ่อตายกมือขึ้นห้ามทันที เพียงแค่การเคลื่อนไหวง่ายๆของเขา กลับมีอำนาจกดข่มจนทั้งห้องเงียบสนิท ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนโลกกำลังหยุดหมุน ลูกเขยมองไปรอบห้อง เงาของตะเกียงน้ำมันสั่นไหวบนผนัง เหมือนเงาปีศาจที่คอยจ้องจับผิด ความรู้สึกอึดอัดกัดกินเขาจนแทบคลั่ง และทันใดนั้นเสียงประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้น เสียงเคาะดังสามครั้ง ช้าหนักแน่นและต่อเนื่อง ทั้งสามคนหันไปทางเดียวกันพร้อมกัน หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิด ไม่มีใครรู้ว่าใครกำลังยืนอยู่หลังประตูยามค่ำคืนนั้น เสียงเคาะประตูยังคงดังสะท้อนอยู่ในหัวใจของทุกคน ฝนที่โปรยกระหน่ำข้างนอกยิ่งขับให้เสียงนั้นชัดเจน เหมือนใครบางคนตั้งใจจะบังคับให้ประตูต้องถูกเปิดออก ลูกเขยมองไปที่แม่ยาย เธอมีสีหน้าซีดขาวสั่นสะท้านจนแทบจะทรุดลงอีกครั้ง พ่อตาหันช้าๆไปทางประตู ดวงตาคมกล้าของเขายังคงจับจ้องอยู่ แต่ครั้งนี้มีแววสงสัยแทรกเข้ามา เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แรงกว่าเดิมรัวเหมือนหัวใจเต้นผิดจังหวะ ลูกเขยกลืนน้ำลายฝืดเฟือน ความกลัวและความรู้สึกผิดถาโถมจนแทบจะทนไม่ไหว แม่ยายกัดริมฝีปากแน่น เหมือนรู้ว่าผู้ที่อยู่หลังประตูอาจเกี่ยวพันกับความลับของเธอ เธอค่อยๆเดินไปข้างหน้า แต่พ่อตายกมือสั่นๆขึ้นห้าม อย่าเปิด เสียงเขาแผ่วแต่เด็ดขาด ความเงียบเข้ามาแทนที่ ได้ยินเพียงเสียงฝนกับเสียงฟ้าร้อง ลูกเขยนั่งนิ่งตัวแข็งทื่อ แต่หัวใจเต้นถี่รัวจนเจ็บในอก ทันใดนั้นเอง เสียงบานพับประตูดังเอี๊ยดประตูเปิดออกเองช้าๆ ลมเย็นจัดพัดเข้ามาพร้อมกับกลิ่นชื้นของดินเปียก ไฟตะเกียงไหววูบจนเกือบดับ และร่างของคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้น เป็นชายหนุ่มผิวคล้ำร่างสูงใหญ่ สายตาคมดุจงูเห่า เขายืนอยู่ตรงประตูโดยไม่พูดอะไร เสื้อผ้าเปียกโชกน้ำฝนหยดลงบนพื้นไม้เป็นทาง แม่ยายหน้าถอดสีทันที เธอหันไปมองพ่อตาแล้วรีบหลบสายตา พ่อตาเพ่งมองชายแปลกหน้า ใบหน้าเต็มไปด้วยความงุนงงและโกรธปนกัน ลูกเขยขยับตัวลุกขึ้น แต่ขาอ่อนแรงจนแทบทรุด เขาจำได้ดีชายคนนี้คือเพื่อนเก่าของเขา ชายที่ครั้งหนึ่งเคยสนิทชิดเชื้อ แต่ก็หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน ในที่สุดความลับก็จะไม่ใช่ความลับอีกต่อไป เสียงทุ้มต่ำของชายคนนั้นดังขึ้น ดังก้องไปทั่วบ้านไม้ที่เงียบสงัด แม่ยายตัวสั่นหายใจติดขัด พ่อตากำมือแน่นจนเล็บกดเข้าฝ่ามือ ลูกเขยก้าวถอยหลัง แต่สายตาของชายแปลกหน้านั้นจับจ้องเขาไม่ละไป แววตาเต็มไปด้วยความรู้ความเข้าใจบางอย่าง เหมือนเขารู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ บรรยากาศหนักอึ้งกว่าที่เคย ฝนยังคงตกไม่หยุดเสียงฟ้าร้องสลับกับเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ทั้งสามคนในบ้านเหมือนถูกตรึงไว้ในกับดัก และชายปริศนาที่ก้าวเข้ามา คือเงามืดที่กำลังจะเปิดโปงความจริงอันโหดร้าย ชายแปลกหน้าเดินเข้ามาในบ้านช้าๆ เสียงฝีเท้าเปียกฝนดังแฉะไปกับพื้นไม้ ทุกก้าวเหมือนกดดันให้หัวใจของทั้งสามเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ลูกเขยถอยหลังไปติดผนัง แม่ยายกอดแน่นน้ำตายังคงคลอเบ้า พ่อตานั่งนิ่งมองเขม็งไม่ละสายตา แววตาที่เต็มไปด้วยคำถามและความโกรธสะสม ชายปริศนาหยุดตรงกลางห้อง เขามองไปรอบๆอย่างใจเย็น ก่อนจะยิ้มมุมปากบางๆ ที่นี่ยังเหมือนเดิม เขากล่าวเสียงแผ่ว ประโยคนั้นกลับทำให้บรรยากาศน่ากลัวขึ้นกว่าเดิม ลูกเขยสูดหายใจลึก พยายามหาคำถามแต่คอแห้งผากจนพูดไม่ออก แม่ยายเอื้อมมือจับแขนลูกเขยเบาๆ แรงบีบนั้นสั่นไหวเหมือนขอร้องให้เงียบ ชายแปลกหน้ากวาดตามองไปที่แม่ยาย แววตานั้นไม่ใช่สายตาของคนแปลกหน้า แต่เป็นสายตาที่เคยรู้จักร่างกายและความลับในเงามืด แม่ยายหน้าซีดเผือดทันที ร่างกายแข็งทื่อเหมือนหุ่นไร้ชีวิต พ่อตาสังเกตเห็นอาการของเธอ สีหน้าเริ่มบิดเบี้ยวด้วยความสงสัย เขาหันไปมองชายแปลกหน้าอีกครั้ง แกเป็นใครกันแน่ เสียงถามนั้นเต็มไปด้วยโทสะ ชายปริศนาหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะทุ้มต่ำก้องกังวานในห้องไม้ ข้าเคยอยู่ตรงนี้ก่อนที่ใครบางคนจะผลักไสให้ข้าหายไป เขาหยุดมองแม่ยายตรงๆ สายตานั้นเฉือนลงไปเหมือนคมมีด แม่ยายสะอื้นหนักร่างสั่นจนยืนแทบไม่ไหว อย่าอย่าพูดเสียงเธอสั่นเครือ แต่คำร้องขอของเธอทำให้พ่อตาหน้าถอดสี ความจริงบางอย่างกำลังจะถูกเปิดเผย สิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดกำลังคลี่คลายตรงหน้า ลูกเขยยกมือกุมศีรษะ เสียงลมหายใจดังสะท้อนอยู่ในอก เขามองแม่ยายสับสนว่าทำไมเธอถึงหวาดกลัวชายคนนี้ และทำไมพ่อตาถึงเริ่มหน้าเคร่งเครียดเหมือนจะล้ม ชายปริศนาเดินเข้ามาใกล้ เขาล้วงมือออกจากเสื้อคลุม หยิบซองจดหมายเก่าที่เปียกฝนยับยุยี่ ซองนั้นเต็มไปด้วยรอยคราบเลือดแห้งๆและชื่อของแม่ยายถูกเขียนอยู่บนนั้นอย่างชัดเจน นี่คือสิ่งที่เธอทิ้งไว้ในคืนที่ข้าถูกผลักออกไปจากบ้านหลังนี้ เสียงเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธเกรี้ยว แม่ยายทรุดตัวลงกับพื้นน้ำตาไหลพราก พ่อตาลุกขึ้นช้าๆมือสั่นระริก แววตาที่เคยเต็มไปด้วยความสงสัยบัดนี้กลับเป็นความสั่นสะเทือน ลูกเขยยืนตัวแข็งขาทั้งสองข้างไร้แรง เขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเพียงความสัมพันธ์ต้องห้าม แต่มันคือเงามืดในอดีตของแม่ยาย ที่เชื่อมโยงกับผู้ชายตรงหน้า และความลับนั้นกำลังจะกลายเป็นฝันร้ายสำหรับทุกคนในบ้าน พ่อตายืนตัวสั่นมือเกาะขอบโต๊ะไม้เก่าแน่น ใบหน้าซีดขาวเหมือนคนถูกปลดวิญญาณออกจากร่าง สายตาเขาสั่นไหวเมื่อมองสลับระหว่างแม่ยายกับชายแปลกหน้า อธิบายมานี่มันเรื่องอะไรกัน เสียงของพ่อตาแหบพร่าแต่แฝงด้วยความเจ็บเหลือเกินบรรยาย แม่ยายสะอื้นหนักน้ำตาไหลราวกับเขื่อนแตก เธอเอามือกุมอกพยายามหาคำพูดแต่เสียงขาดหาย ชายแปลกหน้าก้าวเข้ามาใกล้ ซองจดหมายในมือถูกโยนลงบนโต๊ะ ซองนั้นเปิดออกข้างในมีภาพถ่ายเก่า ภาพถ่ายที่เผยให้เห็นความสัมพันธ์ลับระหว่างแม่ยายกับเขา ภาพที่ไม่ควรถูกเปิดเผยต่อสายตาของใคร พ่อตาตัวแข็งทื่อ แววตาที่เคยมั่นใจในภรรยากลับแปรเปลี่ยนเป็นความสิ้นหวัง เธอทำแบบนี้กับฉันมาตลอดหรือ เสียงคำถามนั้นดังราวกับฟ้าผ่าลงกลางใจแม่ยาย เธอทรุดลงคุกเข่าร้องไห้ไม่หยุด ลูกเขยยืนตัวชารู้สึกเลือดในกายเย็นเฉียบ ภาพในหัวปะทุขึ้นทันที เขาคือคนที่ถูกดึงเข้าไปสู่ห้วงต้องห้ามซ้ำรอยเดิม เหมือนถูกวางกับดักที่ไม่เคยรู้ว่ามีอยู่ แม่ยายก้มหน้ากับพื้นน้ำตาหยดลงเปียกไม้ เสียงสะอื้นสลับกับเสียงฟ้าร้องข้างนอก เธอเอ่ยออกมาทั้งน้ำตา ฉันผิดมาตั้งแต่แรก ประโยคสั้นๆนั้นเหมือนคมมีดกรีดลงกลางอกของพ่อตา ชายแปลกหน้าหัวเราะเย็นชา ความลับไม่มีวันถูกฝังหาย มันเพียงรอเวลาที่จะย้อนกลับมา เขาก้าวถอยหลังเล็กน้อย แต่สายตายังคงจับจ้อง เหมือนนักล่าที่กำลังดูเหยื่อดิ้นทุรนทุราย พ่อตาหายใจหอบแรงเส้นเลือดบนหน้าผากปูดขึ้น เขาชี้นิ้วไปที่แม่ยายมือสั่นจนแทบหัก ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นหลังบ้านหลังนี้ต่อหน้าฉันมาตลอด เสียงสั่นเครือกลายเป็นเสียงกรีดร้อง ความเจ็บปวดปะทุออกมาจนบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือน ลูกเขยก้าวเข้ามาพ่อฟังผมก่อน แต่พ่อตาหันขวับสายตาเต็มไปด้วยไฟโกรธ แกด้วยแกก็ไม่ต่างกัน คำพูดนั้นเหมือนฟาดแส้ลงบนหัวใจลูกเขย เขารู้สึกเหมือนถูกผลักให้ตกลงเหวที่ไม่มีทางปีนขึ้นมา แม่ยายยกมือไหว้ร่ำไห้ฉันขอโทษฉันผิดเอง แต่เสียงของเธอถูกกลบด้วยเสียงหัวใจพ่อตาที่แตกสลาย เขาทรุดนั่งลงบนเก้าอี้หอบหายใจแรงเหมือนจะขาดใจ มือหนึ่งกุมอกแน่นอีกมือกำขอบเก้าอี้จนเล็บจิก ชายแปลกหน้ายืนนิ่งมองภาพตรงหน้าด้วยรอยยิ้มเย็นชา นี่แหละคือราคาของความลับที่ไม่ควรถูกซ่อน เขาก้าวไปที่ประตูแต่หยุดหันกลับมา สายตาที่ทอดมองทั้งสามไม่ใช่ความเวทนา แต่คือการปล่อยให้พวกเขาจมลงในนรกที่ตัวเองสร้างขึ้น เสียงฝนกระหน่ำแรงขึ้น ฟ้าผ่าลงใกล้ๆบ้านจนทั้งห้องสว่างวาบ เงาของทั้งสามทอดยาวบนผนังสั่นไหวเหมือนปีศาจ และในวินาทีนั้นเองพ่อตาก็ส่งเสียงร้องโหยหวน ก่อนร่างจะทรุดลงกับพื้นอย่างแรง แม่ยายกรีดร้องสุดเสียง ลูกเขยวิ่งเข้าไปประคอง แต่พ่อตาไม่ขยับดวงตาเบิกโพลง เสียงฝนกลบทุกสิ่งเหลือเพียงความเงียบงันที่เย็นเยียบ ในเงามืดของบ้านไม้ ความจริงที่ซ่อนเร้นถูกเปิดเผยออกมาแล้ว แต่สิ่งที่เกิดขึ้นยังไม่จบ เพราะเงาของชายแปลกหน้าที่หายลับไป ยังคงทิ้งร่องรอยและคำถามมากมาย เหมือนประตูสู่วังวนแห่งความลับที่กำลังเปิดออกอีกครั้ง ร่างของพ่อตานอนแน่นิ่งบนพื้นไม้เย็นเฉียบ สายตาเบิกกว้างราวกับกำลังจ้องมองบางสิ่งที่อยู่เหนือความตาย แม่ยายกรีดร้องเสียงสะอื้นสถานสะเทือนทั้งห้อง ลูกเขยประคองร่างพ่อตาไว้มือสั่นจนควบคุมไม่อยู่ เลือดสีแดงเข้มไหลซึมออกจากริมฝีปาก กลิ่นคาวคลุ้งผสมกับกลิ่นยาและกลิ่นอับชื้นของบ้านเก่า บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งกว่าก่อนหน้า แม่ยายล้มลงข้างกายสามีกุมมือที่เย็นเฉียบของเขาไว้ อย่าทิ้งฉันไปฉันยังไม่ได้สารภาพทั้งหมด ทันใดนั้น ดวงตาที่เหมือนดับสิ้นของพ่อตาก็ขยับ เปลือกตากระตุกเบาๆเสียงหายใจแผ่วกลับมาเป็นเสียงคลืดคลาดในลำคอ ลูกเขยสะดุ้งเฮือกร่างกายแข็งทื่อ แม่ยายชะงักเงยหน้าขึ้นมองด้วยแววตาตกใจสุดขีด พ่อตาค่อยๆเปิดตา แววตาที่มองกลับมาไม่ใช่ดวงตาอ่อนแรงของคนป่วย แต่มันคือแววตาที่เต็มไปด้วยความแค้นกราดเกรี้ยวและการไม่ยอมให้อภัย มือที่สั่นระริกกลับยกขึ้นช้าๆจับแขนลูกเขยแน่นจนเขารู้สึกเจ็บ แรงบีบนั้นเหมือนบีบความลับให้แตกกระจายออกมา เสียงหัวใจของลูกเขยเต้นแรงผิดปกติ เขาพยายามสะบัดหนีแต่ไม่สำเร็จ พ่อตาเอ่ยเสียงแหบพร่าแต่ชัดเจน พวกแกฆ่าฉันทั้งเป็นมานานแล้ว คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดเข้าไปในจิตใจของแม่ยายและลูกเขย แม่ยายร้องไห้สะอึกสะอื้น ฉันผิดแต่ทุกอย่างมันสายไปแล้ว พ่อตาหัวเราะเสียงต่ำแหบพร่า ไม่สายเพราะตั้งแต่นี้ไปแกทั้งสองจะไม่มีวันหลุดพ้น ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงก้องมาจากประตูที่ยังเปิดแง้ม ชายแปลกหน้าที่ยืนอยู่ก่อนหน้านี้ กลับหายไปในความมืดแล้ว แต่ทิ้งเพียงซองจดหมายบนโต๊ะ ซึ่งตอนนี้เปียกฝนจนหมึกเลือนหายบางส่วน ลูกเขยมองไปที่ซองจดหมายนั้น หัวใจเขาเต้นแรงรู้สึกเหมือนข้างในยังมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่ พ่อตาจ้องเขม็งตามสายตาของเขา เปิดออกสิให้ความจริงทั้งหมดปรากฏ เสียงนั้นสั่นสะท้านทำให้แม่ยายร้องห้ามสุดเสียง ลูกเขยเอื้อมมือไปหยิบ กระดาษเก่าข้างในซองเปียกและขาดวิ่น แต่ข้อความยังคงอ่านได้ชัดเจน เลือดของฉันยังอยู่ในบ้านนี้ ประโยคสั้นๆทำให้ทุกคนตัวชาเหมือนถูกแช่แข็ง พ่อตาหน้าเคร่งเครียด แม่ยายทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดเรี่ยวแรง ลูกเขยตัวสั่นมือที่ถือกระดาษสั่นระริก เสียงฝนภายนอกยังคงกระหน่ำหนัก และบรรยากาศในบ้านกลายเป็นเหมือนหลุมศพที่มีชีวิต พ่อตายังคงไม่ปล่อยแขนลูกเขย แววตาเต็มไปด้วยความอาฆาต เลือดใครเลือดที่อยู่ในบ้านนี้แกจะต้องหาคำตอบ เสียงนั้นเหมือนคำสาปที่ผูกมัดทุกคนเอาไว้ และในความเงียบอันกดดัน เสียงฝีเท้าลึกลับก็ดังขึ้นอีกครั้งจากชั้นบนของบ้าน เสียงฝีเท้าบนชั้นบนดังเป็นจังหวะ ช้าหนักแน่นเหมือนมีบางสิ่งลากเท้าไปตามพื้นไม้เก่า ทุกก้าวที่ได้ยินทำให้หัวใจของลูกเขยเต้นแรงขึ้น แม่ยายตัวสั่นกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ส่วนพ่อตายังไม่ปล่อยแขนลูกเขยดวงตาแดงก่ำจับจ้องประตูบันได ไฟตะเกียงสั่นไหวราวกับจะดับลงทุกเมื่อ เงาไหวโอนเอ็นไปตามผนังคล้ายเงาคนหลายคนกำลังยืนมอง เสียงฝนที่ถาโถมจากด้านนอกยิ่งทำให้บ้านทั้งหลังดูเหมือนกล่องไม้ที่ถูกขังอยู่ในนรก ไม่มีใครควรขึ้นไปแม่ยายเอ่ยเสียงสั่น แต่พ่อตากลับหันขวับไปทางเธอ เธอรู้อะไรอยู่ข้างบนนั้น เสียงคำถามนั้นเฉือนบรรยากาศเงียบงัน แม่ยายก้มหน้าร้องไห้ไม่กล้าตอบ ลูกเขยมองบันไดไม้ที่เก่าและเปียกชื้น ความมืดที่ปกคลุมด้านบนเหมือนป่าอสูรที่รอกลืนกิน แต่เสียงฝีเท้าที่ไม่หยุดยังคงดังต่อเนื่อง เหมือนมีใครบางคนรอให้พวกเขาเดินขึ้นไปเผชิญ พ่อตาค่อยๆลุกขึ้นแม้ร่างกายอ่อนแรง แต่แววตาที่เต็มไปด้วยความโกรธทำให้เขาดูแข็งแรงขึ้น ฉันจะขึ้นไปเอง เขาก้าวช้าๆไปยังบันได แม่ยายกรีดร้อง อย่า ไม่ เสียงร้องของเธอทำให้ลูกเขยขนลุกซู่ พ่อตาหันมามองเธออีกครั้ง เพราะเธอเพราะเธอทำให้บ้านนี้เต็มไปด้วยความลับสกปรก เขายกเท้าก้าวขึ้นบันไดเสียงไม้ลั่นเอียดตามน้ำหนักตัว ทุกก้าวคือแรงกดดันมหาศาลที่บีบหัวใจทุกคนในห้อง ลูกเขยลังเลแต่สุดท้ายก็ตามขึ้นไป แม่ยายทรุดนั่งบนพื้นกรีดร้องทั้งน้ำตา เสียงสะอื้นดังสะท้อนผสมกับเสียงฝนภายนอก บันไดนำไปสู่ห้องเล็กใต้หลังคา ประตูไม้ปิดแน่นแต่เสียงฝีเท้าหยุดลงหน้าห้องนั้น บรรยากาศเงียบสนิทจนได้ยินเสียงหัวใจของพ่อตาเต้นแรง เขาหันไปมองลูกเขย แกเปิดประตู ลูกเขยมือสั่นจนแทบจับลูกบิดไม่ได้ เหงื่อไหลผสมกับฝนที่ซึมเข้ามาทางหลังคา เมื่อบิดออกประตูค่อยๆเปิดดังเอียด กลิ่นอับชื้นและกลิ่นสนิมเหล็กกระแทกจมูกทันที ในห้องเล็กสลัวมีเพียงแสงฟ้าแลบส่องเข้ามาเป็นพักๆเผยให้เห็นกล่องไม้เก่าๆวางเรียงอยู่หลายใบ บางกล่องมีคราบเลือดแห้งเกาะติด พื้นไม้เต็มไปด้วยรอยครูดและรอยขีดข่วน เหมือนมีบางสิ่งถูกขังเอาไว้นานแสนนาน พ่อตาก้าวเข้าไป ดวงตาแดงกร้าวเต็มไปด้วยความสงสัยและโกรธแค้น เขาก้มลงเปิดกล่องไม้ที่อยู่ใกล้ที่สุด เสียงฝนยังคงดังแต่ภายในห้องกลับเงียบกริบ ลูกเขยยืนตัวแข็งรู้สึกอากาศเย็นเยียบปกคลุมรอบกาย เมื่อฝากล่องถูกเปิดออก สิ่งที่อยู่ข้างในคือเศษผ้าขาวเก่าๆที่มีคราบเลือดติดทั่ว และใต้เศษผ้านั้นคือกระดูกมนุษย์ที่ถูกซ่อนเอาไว้นานปี กลิ่นเหม็นคาวผสมกลิ่นเน่าเก่าๆพุ่งออกมาอย่างรุนแรง ลูกเขยแทบอาเจียนออกมาในทันที พ่อตาชะงักไปร่างกายสั่นเทา เขาเงยหน้าขึ้นมองลูกเขยดวงตาเต็มไปด้วยความตกตะลึง นี่มันลูกของใคร เสียงแหบพร่านั้นทำเอาเลือดในกายลูกเขยเย็นวาบ ทันใดนั้น เสียงแม่ยายกรีดร้องจากชั้นล่างดังขึ้นอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ใช่เพียงความหวาดกลัว แต่เป็นเสียงของคนที่ความลับทั้งหมดกำลังถูกฉีกออกมาอย่างโหดร้าย พ่อตานั่งทรุดลงข้างกล่องไม้ ดวงตาแดงกร้าวเบิกกว้างไม่กระพริบ มือเหี่ยวยื่นสั่นเทาแต่กระดูกนั้นราวกับไม่เชื่อสายตา เขาหันไปมองลูกเขยที่ยืนตัวแข็ง นี่มันคนในบ้านเรา เสียงพร่าที่ลอดออกมาเต็มไปด้วยความสั่นสะท้าน ลูกเขยถอยหลังไปหนึ่งก้าว ลมหายใจหอบทีเหมือนถูกบีบคอ กลิ่นคาวเลือดเก่าที่อบอวลในห้องบีบแน่นอยู่ในโพรงจมูก ทุกความลับที่เขาเคยได้ยินกระซิบในบ้านหลังนี้ ทุกคำพูดที่แม่ยายเคยห้ามถาม ผุดขึ้นมาในสมองเหมือนภาพฝันร้ายที่ซ้อนทับกัน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักจากชั้นล่างดังขึ้น ไม่ใช่ฝีเท้าเดียว แต่เป็นหลายฝีเท้า ดังราวกับมีคนเดินวนรอบบ้าน เสียงนั้นประสานกับเสียงแม่ยายที่กรีดร้องแหลม เหมือนคนถูกฉีกหัวใจออกทั้งเป็น พ่อตาหันขวับไปทางประตูห้องใต้หลังคา เธอปิดบังอะไรฉันมาตลอดกี่ปี เสียงโกรธแค้นนั้นดังสะท้อนก้องในห้องแคบ ลูกเขยแทบทรุดลงเมื่อได้ยินประโยคนั้น แสงฟ้าแลบสว่างวาบเข้ามาในห้อง เผยให้เห็นอีกกล่องไม้ที่วางซ้อนทับกันมุมหนึ่ง กล่องนั้นไม่ได้ปิดสนิท มีเส้นผมยาวสีดำแห้งกรังโผล่ออกมาเล็กน้อย ลูกเขยจ้องตาค้างหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขากลืนน้ำลายเหนียวหนืดพยายามเอื้อมไปเปิดกล่อง ทันทีที่ฝากล่องถูกยกขึ้น เสียงดังครืดก้องสะท้อนทั่วห้อง สิ่งที่อยู่ข้างในคือกะโหลกมนุษย์ ในเบ้าตาทั้งสองข้างยังคงมีเศษเนื้อแห้งติดอยู่ และบนกะโหลกนั้นสวมเครื่องประดับสีเงินขุ่นมัว ซึ่งลูกเขยจำได้ทันทีว่าเคยเห็นบนคอแม่ยาย เขาตกใจจนแทบขาดสติ พ่อตาหันไปมองสิ่งนั้นเช่นกัน สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปจากโกรธเป็นช็อก สร้อยเส้นนี้เป็นของพี่ชายฉัน เสียงของเขาสั่นจนแทบไม่เป็นคำ ลูกเขยขนลุกไปทั้งร่าง พี่ชายของพ่อตา ซึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อหลายสิบปีก่อน ถูกซ่อนอยู่ที่นี่ตลอดเวลา ในบ้านหลังนี้ ใต้หลังคาที่ทุกคนใช้ชีวิตอย่างปกติ เสียงประตูชั้นล่างถูกผลักเปิดอย่างแรง เสียงแม่ยายกรีดร้องดังลั่น พร้อมกับเสียงฝีเท้าหนักที่เริ่มเร่งขึ้น กำแพงไม้ทั้งบ้านเหมือนสั่นสะเทือนตามแรงเดิน ลูกเขยกับพ่อตามองหน้ากัน ไม่มีใครพูดออกมาได้แม้แต่คำเดียว พ่อตากัดฟันกรอดดวงตาแดงฉาน เขาพยายามจะลุกแต่ร่างกายที่ป่วยหนักทำให้ทรุดลงอีกครั้ง ลูกเขยรีบประคอง แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ แม่ยายเกี่ยวข้องกับกระดูกเหล่านี้อย่างไร และเหตุใดทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้หลังคา ถึงได้ห่อหุ้มด้วยความลับดำมืดที่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะทนรับไหว เสียงบันไดไม้ลั่นเอียดอย่างต่อเนื่อง มีบางสิ่งกำลังขึ้นมา ทีละก้าวทีละก้าว เหมือนจะพาพวกเขาเข้าสู่ความจริงที่ไม่อาจหันหลังกลับได้อีก เสียงบันไดลั่นหนักขึ้น ทุกก้าวดังก้องในหัวใจของลูกเขยและพ่อตา แม่ยายปรากฏตัวขึ้นที่ปลายบันได ผมเผ้ายุ่งเหยิงน้ำตาไหลพราก เธอหอบหายใจแรงเหมือนคนวิ่งหนีปีศาจ พ่อตาจ้องเธอด้วยสายตาแดงก่ำ บอกมาทั้งหมด เสียงคำสั่งนั้นดังก้องไปทั่วห้องใต้หลังคา แม่ยายทรุดลงคุกเข่า เธอมองกล่องไม้มองกะโหลกและสร้อยที่เปิดโปงทุกอย่าง แล้วเอ่ยออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ ฉันเคยรักพี่ชายของคุณ คำสารภาพนั้นแทงหัวใจพ่อตาอย่างรุนแรง แต่เขาไม่เคยยอมรับฉัน คืนหนึ่งเขาจะจากไปพร้อมผู้หญิงอื่น ฉันไม่ยอมให้เขาทิ้งฉันไป เธอสะอื้นกอดตัวเองเหมือนถูกความผิดหลอกหลอน ฉันทำผิดฉันฆ่าเขา แล้วฉันซ่อนเขาไว้ตรงนี้ ทุกคืนฉันได้ยินเสียงฝีเท้าได้ยินเสียงเขาเรียก ฉันไม่เคยหลุดพ้นเลย ลูกเขยยืนตัวแข็งเหงื่อเย็นไหลทั่วร่าง พ่อตาน้ำตาเอ่อดวงตาสั่นไหว ความจริงที่เขาตามหามาทั้งชีวิตกลับโหดร้ายเกินรับได้ คนที่ฉันรักที่สุดคือคนที่ฆ่าพี่ชายฉัน เสียงเขาขาดห้วงเหมือนหัวใจถูกฉีกออก แม่ยายกรีดร้องเอามือปิดหู เสียงฝีเท้าที่เคยได้ยินเหมือนดังขึ้นอีกครั้ง ดังก้องไปทั่วบ้านเหมือนเสียงของคนตาย ลูกเขยพยายามจะประคองพ่อตาออกไป แต่พ่อตากลับยืนหยัดขึ้นแม้ร่างกายจะสั่นเทา ไม่ปล่อยให้เธออยู่กับบาปนี้อีกต่อไป แสงฟ้าแลบสว่างวาบ เสียงฟ้าผ่าดังก้องสะท้อนทั่วบ้าน ในห้วงวินาทีนั้นประตูห้องใต้หลังคาก็ปิดดังปัง เงามืดกลืนกินทุกสิ่ง เหลือเพียงเสียงร้องของแม่ยายที่สะท้อนยาวนาน ก่อนจะค่อยๆเงียบหายไป บ้านทั้งหลังกลับสู่ความเงียบ มีเพียงเสียงฝนตกและเสียงลมหวีดหวิว ลูกเขยยืนตัวแข็งใบหน้าซีดเผือด พ่อตาทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้ม ความลับทั้งหมดถูกเปิดเผย แต่สิ่งที่สูญเสียไปไม่มีวันได้กลับคืน เรื่องราวในบ้านหลังนั้นกลายเป็นเงามืดที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงอีก และทุกคืนที่ฝนตกหนัก ชาวบ้านรอบข้างยังคงเล่าว่า ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนอยู่บนชั้นบนของบ้านเก่า เหมือนมีใครบางคนยังไม่ไปไหน